สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับวันนี้ช่างกิจจะพาเพื่อนไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารในเรื่องของยอดขายเจ้าตัวมอเตอร์ไซค์นั้นเพื่อนประจำปี 2565 ที่ผ่านมานะครับว่าประเทศไทยมียอดจำหน่ายยอดจดทะเบียนเจ้าตัวมอเตอร์ไซค์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ทาง yamaha มีส่วนแบ่งการตลาดจากการขายมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยเนี่ยเท่าไหร่รุ่นไหนบ้างที่ขายดีที่สุดของรถ yamaha นะครับ ก่อนอื่นเลยช่างกิจต้องบอกว่าประเทศไทยนะเพื่อนๆเป็นประเทศที่ครองแชมป์อันดับหนึ่งของโลกนะที่มีการใช้ตัวมอไซค์มากที่สุดนะเพื่อนๆอันดับหนึ่งของโลกคือประเทศไทยนะครับคิดเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์ต่อครัวเรือนแล้วจะอยู่ที่ 87% นะเพื่อนนั่นหมายความว่าประเทศไทยเรา100 ครัวเรือนจะมีรถมอไซค์อยู่ทั้งหมด87 ครัวเรือนนะนี่คือครองแชมป์อันดับหนึ่งของโลกประเทศที่มียอดใช้มอไซค์สูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกคือประเทศไทยของเรานั้นเพื่อนเดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะพาไปดูว่า ในการใช้งานรถมอไซค์ของประเทศไทยเนี่ยมีรุ่นไหนที่ขายดีที่สุดนะแล้วก็ทาง yamaha มีส่วนแบ่งการตลาดตรงนี้เท่าไหร่นะเพื่อนรุ่นไหนขายดีสุดของทาง yamaha เดี๋ยววันนี้ไปดูกันนะครับอันนี้เป็นข้อมูลการจดทะเบียนปี 2565 นั้นเพื่อนอันนี้เป็นข้อมูลหลักข้อมูลสากลเลยนะนี่เช็คจากยอดจดทะเบียนรุ่นไหนที่มียอดจดทะเบียนที่เยอะก็แสดงว่ารุ่นนั้นเป็นรุ่นที่ขายดีนะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกัน yamaha จะขายได้กี่คันวันนี้นะครับ ตัวเลขยอดขายของรถมอเตอร์ไซค์ปี 2565 นั้นเพื่อนรวมทั้งหมดนะทั้งปี 2565 นะจะอยู่ที่ 1,792,000 กับอีก 16 คันนะอันนี้เป็นยอดจดทะเบียนปี 2565 นั้นเพื่อน 1,792,000 กับอีก 16 คันนี่เป็นยอดรวมทุกแบรนด์นะเพื่อนๆไม่ใช่เฉพาะ yamaha นะนี่เป็นยอดรวมทั้งประเทศของปี 2565 นะประเทศไทยถึงได้เป็นครองแชมป์อันดับหนึ่งของโลกที่มียอดการใช้มอเตอร์ไซค์เยอะที่สุดนะเพื่อนเฉลี่ยต่อครัวเรือนแล้ว100 ครัวเรือนจะอยู่ที่ 87 ครัวเรือนต้องมีมอเตอร์ไซค์นะเพื่อนส่วนยอดขายของทาง yamaha เองนะเพื่อนๆจะอยู่ที่ทั้งหมดนะยอดจดทะเบียนปี 2565 นะจะอยู่ที่ 283,900 กับอีก 3 คันนะครับตัวนี้ทาง yamaha สามารถชิงส่วนแบ่งของการตลาดเรื่องของยอดขายมอเตอร์ไซค์ได้ทั้งตลาดนะเพื่อนๆอยู่ที่ 15.8% นะเพื่อนๆนะนี่คือยอดขายรวมภายในตลาดนะเพื่อนๆสมมติว่ายอดขายทั้งประเทศนี่ 100% yamaha มีส่วนแบ่งอยู่ที่ 15.8% นะคิดเฉลี่ยแล้วเป็นยอดจดทะเบียนอยู่ที่ 283,900 กับอีก 3 คันนะครับแล้วไปดูกันว่ารุ่นไหนของทาง yamaha ขายดีสุดนะเพื่อนๆจะมีอยู่กี่รุ่นนั้นเดี๋ยวตามไปดูเดี๋ยวช่างกิจจะพาไปดูนะครับ รุ่นแรกเลยก็คือเจ้าตัว Yamaha Grand Filano นะเพื่อนตัวนี้เป็นตัวทำยอดขายสูงสุดของทาง Yamaha เลยนะสำหรับ Grand Filano นะปี 2565 ทั้งปีมียอดจดทะเบียนเพียงรุ่น Grand Filano รุ่นเดียวนั้นเพื่อนอยู่ที่ 97,446 คันนะเฉพาะรุ่น Grand Filano รุ่นเดียวนะครับมียอดจดทะเบียนรวมทั้งหมดปี 2565 อยู่ที่ 97,446 คันนะครับถือว่าเป็นยอดที่สูงสุดในบรรดารถของทาง Yamaha ทั้งหมดนะช่างกิจถึงบอกว่า Grand Filano เป็นรถ automatic พรีเมียมสูงสุดของทาง Yamaha ในรุ่น 125cc นะใครได้ใช้ใครได้ขับใครได้ลองสัมผัสจะรู้ถึงคุณภาพรู้ถึงศักยภาพของเครื่องยนต์ของเขาว่า Grand Filano ทำไมถึงขายดีนะเป็นไฮบริด automatic พรีเมียมของทาง Yamaha นะครับ ส่วนรุ่นที่ 2 ที่ทำยอดขายติดกันมากับ Grand Filano นั่นก็คือขวัญใจของหลายๆคนนะตัวนี้ก็คือเจ้าตัว Yamaha รุ่นฟินนะเพื่อนๆปี 2565 ทั้งปีเขามียอดจดทะเบียนอยู่ที่ 84,800 กับอีก 71 คันนะถือว่าเป็นยอดที่สูงนะครับสำหรับรุ่นฟินนะเป็นรถโซ่ที่แตกต่างกันกับรถ automatic เลยก็คือถ้าเป็น automatic ก็จะเป็นเจ้าตัว Grand Filano ที่มียอดขายที่สูงถ้าเป็นรถโซ่ก็จะเป็นรุ่นฟินที่มียอดขายที่สูงเช่นเดียวกันนะครับฟินสามารถทำได้ถึง 84,871 คันนะครับสำหรับปี 2565 นะครับถือว่า ในเรื่องของคุณภาพทั้ง2รุ่นนี้หรือว่าในรถของไทยมหาทุกรุ่นเขาก็จะมีเรื่องของ คุณภาพอยู่แล้วนะแต่ การตอบโจทย์การใช้งานของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปนะ automatic อย่าง Grand Filano เขาก็จะมีในเรื่องของเครื่องยนต์ในเรื่องของ option การประหยัดน้ำมันต่างๆหรือว่าตัว Y Connect หรือว่าการดีไซน์ต่างๆก็สามารถมัดใจหลายๆคนได้นะส่วนเจ้าตัวรุ่นฟินก็เป็นรถพื้นฐาน standard รถครอบครัวใช้งานที่ถือว่ามีความคุ้มค่าคุ้มราคานะครับทั้งเรื่องของราคาประหยัดทั้งเรื่องของประหยัดน้ำมันแล้วก็ความแข็งแรงทนทานนะเหมาะสำหรับเป็นรถใช้งานในครอบครัวก็ถือว่าฟินสามารถทำได้ดีนะเพื่อนๆ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่สามารถครองใจแฟนๆได้แล้วก็เป็นรถสปอร์ตยอดนิยมอันดับหนึ่งในรุ่นนั่นก็คือเจ้าตัว R15 นะยังทำยอดขายเป็นอันดับหนึ่งในคลาส 155cc นะเพื่อนๆถือว่า เป็นรถสปอร์ตที่หลายๆคนยอมรับนะเพื่อนๆสปอร์ตสนามแข่งนะต้อง R15 นะยังทำยอดขายได้เป็นอันดับหนึ่งในรุ่นคลาส 55 cc นะครับนี่คือยอดขายปี 2565 นะวันนี้ช่างกิจหยิบประเด็นข่าวนี้มาแจ้งเพื่อนๆนะว่าทาง yamaha มียอดจำหน่ายรวมทั้งสิ้นทั้งปียอดจดทะเบียนจะอยู่ที่ 283,900 กับอีก 3 คันนะครับส่วนยอดขายรถมอเตอร์ไซค์รวมทั้งปี 2565 ก็จะอยู่ที่ 1,792,000 กับอีก 16 คันนะครับประเทศไทยยังครองแชมป์อันดับหนึ่งของโลกประเทศที่มียอดใช้มอเตอร์ไซค์สูงที่สุดนะเพื่อนเฉลี่ยต่อครัวเรือนแล้ว100 ครัวเรือนจะมีมอเตอร์ไซค์อยู่ที่ 87 ครัวเรือนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตเรื่องของยอดขายให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าใครที่ใช้ yamaha อยู่ไม่ต้องห่วงมีรุ่นไหนขายดีมีเพื่อนแน่นอนนะครับบนท้องถนนนะวันนี้ช่างกิจก็มาอัปเดตให้ฟังข่าวข้อมูลข่าวสารเบื้องต้นสำหรับเรื่องของยานยนต์ yamaha นะครับเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ